ในวันหยุดสุดสัปดาห์ นี่คือวิถีชีวิตคนจีนนะคะในเมือง Nanning ประกาศหาคู่ให้หลาน
แม่จ๋า
ให้ลูกนะคะ นี่
กระโดด
ดีใจดีใจเหรอ
ใช่แต่มีสวยๆด้วย
ใช่ครับนี่ไงมีสถ
แล้วไปดูดีกว่า
านที่เล่นเยอะแยะเลย โอเคไป
ดูสิ
ครับ
เห็นที่ มีน้ำ
我们在哪里呢？现在
บางโรงพยาบาล อุ้ย มีช่างชัว
厕所有厕所
มีห้องน้ำมีโรงพยาบาล
ครับ ครับ
มีชุด แล้วก็เฮลิคอปเตอร์
อ๋อมีที่จอดเฮลิคอปเตอร์ด้วย
แล้วก็
ปะ โอเคทุกคนวันนี้ตั้งใจว่าจะมาดูโลกใต้น้ำนะคะ Nanning ไหตีชื่อเจี้ยแต่ว่าพอดีถามอาอีที่ ขายน้ำเขาบอกว่ามันไม่มีมาปีกว่าแล้ว ก็เลยแบบเซ็งมากแต่ว่าตอนนี้ก็คือพาเด็กน้อยมาโซนตรงของเล่น สวนสนุกนะคะสำหรับเด็ก ยังไงก็มาดูบรรยากาศในนี้กัน ตรงนี้มันเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่แบบใหญ่มากแบบมากๆมีสวนแบบสำหรับเดิน
แม่จ๋าดูสิ
มีสวนแบบ ร้องเพลงนะพวกแบบอาองอาเอียเจกอาแปะเดี๋ยวมาร้องเพลงรำไทยเก๊กตีปิงปองตีแบดวอลเล่ปั่นเป็ดก็มีแล้วตรงนี้พาอยากมาตรงโซน นี่สวนสนุกนะคะตรงนี้ก็มี นั่งม้าหมุนด้วย <laughs> ยังบอกไม่อยากเล่นเวียนหัว <laughs>
เดี๋ยวหัวอ้วกอ่ะ
เออเดี๋ยวอ้วกใช่ไหม <laughs> แล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกันข้างในมีอะไรบ้างอย่างมันมีขับโกคาร์ทด้วยนะลูกข้างใน
สนุกตอนเนี้ย
<laughs> นี่สวนสาธารณะก็จะมีกลุ่มอาเจกอาแปะ อาอีมานั่งเล่นไพ่กันนะคะที่นี่เล่นไพ่ ไม่ผิดกฎหมายนะทุกคน เขาก็มาแบบว่าทดสอบสมองเนาะความจำ ปะ พาเด็กน้อยมาดูที่อื่นต่อ มีอะไรน่าสนใจบ้าง โอ้มี วันนี้ที่เฟิร์นมาคือวันอาทิตย์ที่3พฤศจิกายนค่ะ คนก็จะมาหาศาลนิดนึง สวนสนุกก็จะคึกคัก มีรถบัมเด็กด้วยอย่าง เด็กน้อยอยากจะเล่นรถบัมนะคะ ตอนนี้ก็ต่อแถว อันนี้เป็นแบบเหมาเลยนะ แบบซื้อ200ให้500ไอ้50ซื้อ300หยวน ส่งฟรีให้อีก100โหดเหมือนกันนะ200หยวนก็1,000แล้วอะ เล่นรถบัมที่นี่ก็คือ25หยวน ค่ามัดจำบัตรอีก5หยวนนะคะ เด็กน้อยอยากเล่นรถบัมนะครับ จัดไป พร้อมไหมเด็กน้อย เราต้องหนีเขา อย่าให้เขาชนเรา หนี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  หนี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  ไอ้อย่าช่วยอย่าช่วย หนีเขาหนีเขาหนีเขา ดูสีหน้าเด็กน้อยก่อน ไปจบ ไป โอ้โห หนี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  ยิ้มอยากยิ้มปะ ยิ้ม เราจะไม่ให้เขาชนเราไม่ให้ชนไม่ให้ชน ไม่ให้ชน หนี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  โอ้ยแต่ โอ้เลยใช่ไหม เขาจะชนเราเปล่าเขาจะชนเราเปล่า หนี ชนชนชน เราจะชน เราหายแล้ว โอ้แบตหมดแล้วไม่ยอละ สนุกไหม <laughs> สนุกใช่ปะ สนุกไหมครับ มันเป็นสวนสนุก outdoor ที่แบบกว้างมากอยู่ในสวนสาธารณะ ก็เป็นครั้งแรกที่มานะคะก็จะ งงงมึนๆนิดนึงอีกอย่างคืออยู่โคตรไกลจากที่พักมากตรงนี้ ตอนแรกเราตั้งใจจะมาดูโลกใต้น้ำ แต่เอาโลกใต้น้ำไม่มีแล้ว เจ๊งกระเบงไปแล้วนะคะ ก็เลยพาเด็กน้อยมาโซนของเล่นเด็ก อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะเสียใจแย่อุตส่าห์ตื่นเช้ามาคิดว่าจะได้ดูปลา อ่ะเดี๋ยวเราจะไผ่ตุ้ยนะคะ เล่นอันนี้ไผ่ตุ้ยค่ะ อ่ะ拿去自己拿去เด็กน้อยอยากนั่งคนเดียวค่ะสไลเดอร์ แม่ยังไม่ทันอัดคลิปสไลด์ลงมาละ <laughs> ก็เลยไม่ได้บันทึกภาพตอนสไลด์เลย โอ้ชีวิตโอ้เสียใจ ตอนนี้คือเวลาประมาณ เที่ยง 14นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 27 องศา แต่โชคดีมากคือมันไม่มีแดด เด็กน้อยก็มาเล่นได้ โห ถ้ามันแดดแบบเปรี้ยงปร้างก็คือแบบสงสารร้อน เขาก็มีสมาธิกับพวกนี้เนาะ โอเค ไปต่อจ้า เด็กน้อยไม่เล่นแล้ว คนเริ่มเยอะ คนมหาศาลมาก ตอนนี้ก็เลย พาเด็กน้อยมาดู คนอื่นเขาปั่นเป็ดนะคะ ข้างล่างก็จะมีปลา หลายพันชนิดนะคะ โอ้โห ปลาเพียบเลย เราลืมเอาขนมปังมาให้
ว้า
ดูดิ ปลาหมอ เหมือน ที่มอเลยใช่ไหมลูก แต่ที่นี่ตัวใหญ่มาก
没眼睛嘞，แกะเลย
ใช่ครับ
มีปลา
ปั่นเป็ดไหมยังอยากปั่นเป็ดไหม
ไม่เอา
ไม่เอาหรอกลูก วันนี้อากาศดีมากตอนนี้คือประมาณ
มีปลาด้วยเยอะมากเลย
26 องศานะคะ ลมเย็นๆ แดดไม่ค่อยจ้า
มันเยอะมากเลยอะแม่จ๋า
ใช่ครับ
โอ้โหเพียบอะ
ดูปลาตัวใหญ่สีส้มเห็นไหม
ปลาตัวใหญ่เหมือนที่เอาดอกฟ้าให้ปลาโยน
ใช่ครับ
อุ้ยตัวใหญ่อะ ตัวนี้อะ
อู้ตัวใหญ่มาก โลกใต้น้ำคือเจ๊งไปแล้วนะคะไม่มีแล้วเราก็เลยมาดูปลาในสระน้ำแบบนี้กัน <laughs> ก็ยังดีทดแทนอย่างน้อยเด็กน้อยได้ดูปลานะครับ
มันจะดูสิ
ใช่
ว้าว
ปลาหมอ
1 2 3 4 5 6 7
很多ใช่ไหม ปั่นเป็ดยังไม่กล้านั่ง ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะ นี่คือวิถีชีวิตคนจีนนะคะในเมือง Nanning ดู อาอีออกกำลังกายถอยหลังลงโจะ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 โอ้โห นู่นนู่น งับ เป็นไง มากินทางฮูลูนะครับ นี่แล้วก็มาดู อาอีเต้น ทุกคนเรามาเจออะไรที่แบบ เราคิดว่ามีที่แค่ปักกิ่งเอ้าสวนสาธารณะที่ Nanning ก็มีค่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรมาดูกัน นี่ <laughs> ประกาศหาคู่ให้บุตรหลาน <laughs> ก็จะมีรวมตัวบรรดา เอาองค์อาอีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ที่จะแบบประกาศหาคู่ให้หลานให้ลูกนะคะ นี่ ก็มีแปะประวัติบางคนก็แบบว่าถ่ายรูป บุตรหลานอุ้ย อย่างเจ๋งเราคิดว่ามีแค่ปักกิ่งแล้วนี่ เดี๋ยวทุกคนป้ายมันจะมีบ่งบอกสีเพศนะคะสีฟ้าคือผู้ชายสีชมพูก็คือผู้หญิง เราจะเลือกดูผู้หญิงหรือผู้ชาย แบบไหนก็ได้เรามาดูประวัตินะเกิดปีอะไร อายุเท่าไหร่ทำงานอะไรนะคะ เฮ้ยเราก็คิดว่ามีแค่ปักกิ่งนะจ๊ะ อันนี้ก็คือสวนสาธารณะใหญ่ ดูดิ ยังมีหาคู่แบบนี้อยู่จริงจ้า แต่เมื่อสักครู่ที่เฟิร์นเข้าไปคือเฟิร์นไม่ได้ถ่ายแบบซูมรายละเอียดนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบ ส่วนบุคคลเนาะ ชื่อประวัติการศึกษาเพราะว่าบางแผ่นมันมีรูปถ่ายหน้าตาด้วยอะไรเงี้ยเราก็ให้เกียรติเขานะ โอเค ตอนนี้กำลังจะพาเด็กน้อยไปห้างนะคะ หิวข้าวแล้วแม่ยังไม่ได้กินอะไรแต่เช้าเลยนะคะตอนนี้ก็คือบ่าย 2 โมงแล้วไปจ้ะ วันนี้ถือว่า ภารกิจของเราที่พาเด็กน้อยมาดูโลกใต้น้ำก็คือ ไม่มีแล้วมันจบไปแล้วนะคะไม่มีตั้งแต่ปีกว่าแล้วแต่ว่าพาเขามาเล่นของเล่นโซนของเล่นก็โอเค
花了多少钱？问一下他把那吸水，不，就是把那。